ทั้งยังทำงานเพื่อการกุศลช่วยงานมูลนิธิต่างๆมาโดยตลอด
อืม อ่า
โดยได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์คนที่สิบ
อืม
ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชาสมาสันในพระบรมราชูปถัมภ์
อื
รองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
มอืม อืม
กรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานสภาสตรีภาคพื้นแปซิฟิก
เห็นอะไรบางอย่างไหม
เน
S E
นี้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุตถจุลจอมเกล้าฝ่ายใน
I N
และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าพิเศษฝ่ายใน
V I S
รวมทั้งได้รับรางวัลนัก
I V
ดีเด่นสาขา
ก็โอเค
คม
ประมาณเก้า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 
จากมูลนิธิศาสตราจารย์ประกรณ์สุขศรี
เก้า
และได้รับประกาศเกียรติคุณยอดดีเด่นกรุงเทพมหานครพุทธศักราช
โอเค
ด้านครอบครัวท่านผู้หญิงสุมาลีสมรสกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสานจาติกวณิชบุตรธิดาคือคุณหญิงกัสมาวรณ ณอยุธยาอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการและอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พุ่มทองสวัสดีครับ
What is that? Pyramid.